ตัวนี้คอนเทนต์ผมหรืออัดนะครับผม ก็ ใช้ทีมนี้เลยจ้า นะครับห้าดาว คือบอสมันจะให้เราใช้ทีมที่แพ้ธาตุเขานะ ทั้งหมดอ่า นะครับเพื่อนๆก็ลองดู skill ได้ว่ามี skill อะไรที่ต้องระวัง นี่ครับใช้ทีมบันไปเลยจ้าแล้วก็ผมเอาอลิสแดงนะมา มาฮิวเลือดนะครับจะได้ผ่านแบบง่ายๆนะครับผมช่วยกันฮิวเลือด เราก็แค่เล่นเกมตีให้ครบสามครั้งนะครับแล้วก็ เอส อาร์ หนึ่งคนขึ้นไป เอส อาร์ ก็นี่ไงครับอ่าพอดีเลยครับผม โอเคกด skip เลยนะจ๊ะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะเสียตัวเก่งๆไปเนี่ยเพื่อนๆก็แค่กดสลับทีมนะอย่างเมื่อกี้เพื่อนๆยังไม่ต้องกด skip เพื่อนๆก็เอาตัวที่กากๆมาก่อน แล้วค่อยกด skip เพื่อนๆจะได้เหลือตัวในทีมไปสู้กับ ตัวอื่น มาเป็นต้นนะจ๊ะ